หนึ่งลัคนาราศีนะครับที่ซินแสหมิงเองนั้นมองเห็นว่า ชะตากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น นะครับในช่วง ต้นเดือนธันวาคมจริงๆมันมีอยู่หลายลัคนาราศีเหมือนกัน แต่ที่ต้องหยิบยกลัคนาราศีนี้มาอธิบายให้ฟังเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับดาวมันเดิน ในลักษณะที่ไม่ค่อยส่งผลดีนะครับเท่าใดนัก ที่ผมพูดมาถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่ลัคนาอะไรหรอกครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นดาวการงานดาวการเงิน ดาวที่เกี่ยวกับสุขภาพ ล้วนแล้วแต่เดิน นะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น มีความกังวลใจ ในเรื่องเงิน กังวลใจในเรื่องงานสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคนักในช่วงที่ผ่านมานะ แต่เดี๋ยวเมื่อดาวพฤหัสเดินองศาเดินหน้าแล้วนะครับแล้วก็ดาวศุกร์หรือวีนัสเองได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ มาอยู่ในเรือนการเงินดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเมื่อองศาเดินหน้าก็ส่งผลดีเพราะว่าเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ตีกลร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วย ก็จะมีข่าวดีหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆอย่างแน่นอน ในเรื่องของการเงินนะครับและก็เรื่องของงาน ก่อนหน้านี้มัน ละล้าละลังนะครับ เอ๊ะจะเอายังไงดีเนาะมันเหมือนกับมันไม่ค่อยแน่นอนน่ะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความกังวลใจในเรื่องเงินเงินทองทองไม่น้อย นะครับแต่เอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละเมื่อองศาดาวการเงินมันเดินหน้าอะไรที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับ ก็จะค่อยๆทยอยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ยิ่งขึ้น นะครับดาวศุกร์เดินเข้าตำแหน่งมหาจักรเนี่ยมหาจักรนี่ดีมากนะหลายคนไม่ทราบ นะครับไปคิดแต่ว่าโอ๊ยถ้าดีที่สุดก็ต้องมหาอุดนู่นนี่นั่นมีมหาจักรก็ดี นะครับมันอาจจะต้องลุยต้องเหนื่อยหน่อยแต่สิ่งที่ได้มานั้นคุ้มค่าเสมอ ผมก็มาอธิบายให้ชาวลัคนาราศีพิจิกฟัง FC ท่านใดที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วกังวลใจอยู่ในเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องการงานหรืออะไรที่มันไม่ค่อยแน่นอนในเรื่องเงินงานเงินเงินนะครับก็ขอให้สบายใจได้ชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนโชคดี